สวัสดีครับวันนี้มาพบกับผมกับ LEO Channel TV กับ
วันนี้กับผม TVOM
ผู้ปั๊มของ
ปั๊มไปทั้งวัน
ไม่ได้เฮียอะไรเลยใช่ไหม
เดี๋ยวไม่ใช่ เอาของได้แล้ว
มาเอาไม้มาอยู่ในกล่องใช่ไหม
ไม่บนวะ ไม่
หลังเนี่ย
บนบ้าน
นี่อย่างนี้เรา
อ่ะโยนให้แล้ว
มาโยนมาโยนมา โอ้17อัน ไปปั๊มต่อ เดี๋ยวฉันจะเอาให้นาย1อัน
โอ้ มีแล้วหนึ่งอัน
โอเค
อ่ะปากของมีไง
อุ้ยฉันได้มาชุดหนึ่งน่ะ ฉันได้มาชุดหนึ่งกับอีก4อัน ไม่ ตกเจ็บ
โอ้ไอ้บ้านะชอบตกบันไดไอ้มองยาดมกาวไม่ใช่ไหมเนี่ย
<laughs> ไม่ ฉันไม่ได้ดม
ไอ้เด็กดมกาว
ฉันไม่ได้ดมกล้าวนะ
ฉันบอกดมกาวไม่ใช่ดมกาว
กล้าว
ไอ้บ้าอังกฤษหรือเปล่า อังกฤษฉันยังไม่ผ่านเลย
ไม่ผ่านอะไร
อ่านอังกฤษไม่ออกยกเว้น ไม่นี่ดื้อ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 
ไปว่า ไม่ทอด
แปลว่าฉันชื่อ
อ๋อฉันชื่อ
จุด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 
GOM Gamer
คนละอย่างอะ
โอ้ ตอนนี้ใกล้จะเสร็จแล้วเหลือแต่กระจกน่ะ
หน้าที่ใคร ชัดเลย มองหน้าตูแน่นอน
ไม่ของฉันนี่แหละเดี๋ยวฉันจะไปขุดทรายสัก6 บล็อก
อู้ไม่ต้องมาให้ฉันทำหน้าที่อีกนะ ดูบ้าน
ไม่เป็นไรเพราะเชอร์เวลเหล็กของฉันก็มี
น้อยมากเลยบ้านหลังเล็กมาก มันฉันสร้างเอง
ใกล้จะเช้าแล้ว
โอเค ตืดตืดตืด
ตอนนี้เช้าแล้ว
รู้แล้ว ฉันไม่เห็นเหรอ
ตอนนี้เช้าแล้ว เย้เช้าแล้ว
เราไปเอสไนเฟดดี้กันนะคะ
อะไรเนี่ยมันเคสอะไรเนี่ย
เอสไนเฟดดี้นั่นจัง
อุ้ยแล้วนายมาได้ไงน่ะ
โอ้โหเห็นวาร์ปมาหรือเปล่าครับ
<laughs> เห็นวับมาน่ะแล้วมึงทำเพี้ยอะไรเนี่ยโอม
ช่างมันตัวเองมีบุญ
มึงทำขึ้นอะ
ดูบิ๊กแอดนี่โคตรเร็ว
เพชร
โคตรเร็วเห็นไหม
เราจะทำกี่ชั้น
นี่แป๊บนึงนะถ้าขอลวงทุบนายมันแรงนะ
ไหน
นี่ เข้าเท่าไหร่
โอ้ หัวใจยังไม่เข้าเลย
เหรอ
ได้หนึ่งหัวใจยังไม่เข้า
โอ้นายขี่ก่อน
โอมไปจะทำทางขึ้นตรงไหนตรงนี้ใช่ไหมตรงนี้ไหม
ไหม
ตรงนี้ไหม
ที่เดิมอ่ะต่อกันตั้งแต่ชั้นแรก
โอเคได้ ตรงนี้อันนี้ห้องชั้น2เบกคืออะไร
ไม่รู้อ่ะน่าจะพาร์ทป่ะ โอ้โหตกบนจากบ้านเลยทั้งหมดแกตึกเลย
ออกไป
อย่าคิดจะเอาของบ้านฉันนี่มันของฉัน
มาขอฉัน
ว้าย เดี๋ยวไป
ตึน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 
อย่าตกอย่าตกโหจะตายแล้วจะตายจะตายจะตายตายตายโอ้โหพี่จะตายจริงๆละ
จะเอากูไหม
อย่าตายอย่าตายอย่าตาย
เออจริงด้วยเดี๋ยวมึงไปเกิดไก่ ดีนะที่กูคิดทันถ้ากูคิดไม่ทันมึงนี่ไปละ
ไปเกิดใหม่ที่นรก บ้าหรือเปล่า
บ้าหนักละ
เกิดมาเป็นก็
ไปขุดทรายก่อน ขุดทราย
ลีโอนายมันเป็นบ้า บ้าขึ้นได้ไม่
เอาแครอทให้หมูด้วยนะ
โอเค แม่หมดถ้าสดชื่น
เอาแครอทให้หมูด้วยถ้าหญ้าโตก็ให้พี่เบาด้วยนะ แต่หมูหิว
หิวจะก๊อปเนี่ยนะ
เฮ้ย ใช่
ไก่ไก่ไก่
เออจริงด้วย shovel ก็มีใน Ender Chest ไม่เอามาวะ
เฮ้ยฉันเห็นชื่อใครไม่รู้เขาใต้ดิน
คือฉันนี่แหละ ฉันไม่ได้อยู่ใต้ดินฉันอยู่ตรงแม่น้ำน่ะ
ฉันเอาแครอทโอ้เอาแครอทมาฝาก
โอ้ฉันได้เครื่องทำไฟแช็กด้วย เอาใส่ใน Ender Chest น่ะ
เธอได้กินแครอทฉันมีวิตามิน
ไม่ต้องเอาทิ้งก็ได้
ได้เกลือแร่3 บาท
เล่นเฮียแล้วเนี่ย
โอ้โห
นี่ไงเรา
โอ้โหดีใจมากได้แครอทเยอะมากตอนนี้
ไม่เอาทรายออกมาแล้วก็เอา shovel เก็บ
เราไม่กินข้าวใช่ไหม ทุกวันนี้ไม่ครับโอ้โหเพียสเต็กชิ้นเดียวก็อิ่มแล้วมั้ง
หรือว่าจะให้ฉันปรับโหมดแบบ hardcore
ไม่เอาเดี๋ยวตายเร็ว
เดี๋ยวจะเป็นอย่างตอนนั้น skeleton 2 ลูกกูนี่ถึงกับตาย
อ๋อหมูสีขามีแค่นี้เองเหรอ
ไม่ได้ตอนนี้จอร์จไม่ได้ออกโรงเลยวะ
ใช่จน
ตั้งแต่ part เมื่อวานก็ได้ออกแล้ว
ฉันไม่ได้ออกคลิปเลย โอ้โหมีลูกหมูด้วย
ลูกหมู3 ตัว
มาขี่บนต้นไม้
เดี๋ยวเราโอ้มีอันนี้อีกไหมที่ไอ้หญ้านี่
หญ้านี่
หญ้านี่แหละที่เอาให้แกะที่เอาให้พวกวัวเนี่ยเดี๋ยวไปย้อมสีแกะสีให้เป็นสีเหลืองอีก2 ตัวดีกว่า เอาสีขาวมันไม่มีค่า
มันไล่ค่ะ
นี่
โอ้โห
ไม่มีหญ้าเลยเหรอหญ้าที่วัวกินอ่ะอ้อเจอแล้ว1 อันเดี๋ยวจะเอาไปให้
ให้ ให้ฉันซ้ำ
ไม่ ไปทำอะไรนะเมื่อกี้ ยังคิดออกอยู่เลย
ฉันเงียบไปด้วย
เออ
ฉันพูดเงียบด้วย
อ๋อเอาไปให้จอร์ดน่ะ
ฟิลแมน
<laughs> ก็หมาของฉันไงจอร์ดน่ะ ถ้ามันไม่กินก็ไม่รู้ด้วยเอาไปให้พี่เบา จอร์ดมาละอาหารมาอาหารมา มาละมาละมาละจอร์ด เอา ไม่กิน
จนไม่หิว
ใช่จอร์จมันไม่ชอบกินอ่ะปกติถ้าฉันเอาให้มันก็กินแล้ว เอาโอมเอาไม่เอาให้พี่บาวไม่หรือว่าเอาพี่ให้แบ็คให้แกะ
เบา
พี่บาวอ่ะพี่บาว อร่อย โอ้เอาอีกให้อีกตัวหนึ่งไหม พี่บาวกำลังจะผสมพันธุ์กันแล้ว โอเคเอาพี่บาวอีกหนึ่งคำ รับรองได้มีพี่บาวอีกหนึ่งตัวมาเนี่ยโอเค
พี่เบาหรือน้องเบา
ไม่รู้
หรือคาราบาวแดง
นายคำกระจกแล้วเหรอ ฮะโอมนายเอากระจกได้ไหม
เอามาเล่นไง
จริงเหรอดูสิ
ของนายมันสองอัน
อันไหนมึงปั๊มเอามาเหรอ
นี่เห็นเรามาทำอะไรอ่ะ
มึงปั๊มกระจกนี่นะงั้นกูเอาไปทำขวดยาเล่นดีกว่า
ไอคนเมายาเห็นแล้วแกมันเมายาจริงๆ
จะเอาไหม
เอา
น้ำสไปซ์น่ะ
จะคราฟเองก็ได้กลัวอะไร
เอาไหมเอาขวดน้ำสไปซ์ไหมเดี๋ยวฉันจะไป เอาสไปซ์มาสักหนึ่งขวดนะ
ไม่เอาอ่ะฉันชอบกินน้ำ
เอาน้ำสไปซ์ที่ไล่เรานี่แหละ
บูฮาวายฉันชอบบูฮาวาย
นี่ เอาไหมสไปซ์สักแก้วนึงก็จะดีนะ
ไม่เอาฉันชอบบูฮาวายจากทะเลสดๆ
นี่ก็ทะเลนี่ยำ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 อ้าว กินสไปซ์อีกขวดหนึ่งสิน่าจะดี ยำยำยำเอาอีกขวดหนึ่ง ยำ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  ไป อร่อย
ฮ่าฮ่าฮ่าฉันตดนายแล้ว นี่เทพตีไม่เข้าเลย
ผลิตชิดก็ฉันใช้มือตีนี่
ช่วยด้วยไม่ได้ไม่ได้ ช่วยด้วยช่วยด้วย
โอมชั้นสองเอามาทำเป็นอันนี้ไหมห้องนอน
ชั้นสามห้องเก็บของ เอาปะ
มันไปทำชั้นสามเลยเดี๋ยวฉันกำลังวางเตียง
แป๊บนึงหาไม้เยอะๆก่อน
โอมไปปั๊มเตียงอีกหนึ่งเตียงสิอ๋อข้างบนก็มีของแก
มีแล้วนี่สองอัน
เอามาไหน
ไม่ได้หีบไหม
เอามาวางไว้ข้างบน
ไม่ได้หีบ
โอเค
งั้นปั๊มหีบก่อนนะ
ปั๊มเลย
จ้า
เดี๋ยวบล็อกไม้อยู่เนี่ย ไปมาไปมาวะ
เฮ้ยได้ยินเสียงฉันไหม
ก็ยินสิ นึกว่านายเป็นใบ้เหรอ
ฉันถามคนดู คนดูบอกฉันได้ดูตอนนี้ใช่ไหมเนี่ย
ไอโอมึงเป็นหวัดเปล่า
เออไม่เห็นเหรอ พูดเนี่ย
ไอโอมนี่เสียงไอโอมเป็นหวัดเลย
เป็นยังไงเสียงเหมือนเดิมอ่ะแมนเนอร์คนเดิมอ่ะ
โอมไปปั๊มไม้เลย ไม้โอ๊กนะ
กีตาหีบ
เราจะทำไงเนี่ย
เอาไม่โอ้ยยังหายไปไหนอ่ะ
อะไร
ไม่โอ้หายไปหนึ่งอัน
<laughs> ไม่รู้ดิ
ชิต จะไปตัดใช่ไหมเนี่ย
ดื้อ ใช่ไปตัดเลยไปไปไอ้หมาโง่
หน้าบ้านเราก็มีตู้
นั่นมาคนละไม้แล้วนะ
ไอ้เดียวกัน
อ๋อ ไม้โอ๊กเดียวกัน
เห็นฉันตัดต้นคริสต์มาสได้ไง
<laughs> ใช่
นี่เจ๋งมาก
เอาไปเลยเนื้อเน่า
ตกเนื้อหนังบ้าอะไรเนี่ยจีน่ะเอาไปเลยแอปอ้าวอ้าวเจ็บ เดี๋ยวจะโอ้โหเหลือเลือดนิดเดียว โอ้ยจะตายลูกจะตายโอ้ยยังไม่ได้นอนนะเนี่ยโอ้โห
เลือดยังมีเยอะกว่าเลย
เดี๋ยวยัง
<laughs> ตอนนี้ยังไม่ได้มืดเลยใกล้จะมืดเลย เราจะไปจับตัวอะไรดี
เฮ้ยจะเอาคานไหม ทำได้
เมื่อไหร่เราจะไปล่า Ender Dragon
แต่เราไม่มีของ
เดี๋ยว
ได้คิดไปโผล่
อุ้ย chicken ลอล่าเก็บไข่ก่อน เรามาทำเค้กกันไหม
เฮ้ย
เค้ก
เราเอาชั้นสีด้วยชั้นสีห้องอันรับประทานอาหาร
ใช่ ทำชั้นสีด้วย
เอาไม้หายไปไหนหมด
คุณคิดว่าไม้เรามีเยอะเหรอ โอ้ไม้อยู่ที่ชั้นเอาอีก โอ้ปั๊มเหล็กอีกหนึ่งอันสิในกล่องแล้วเราจะทำเค้กได้แล้ว งั้นทุกคนจะไม่ได้กินไอศครีม
เอาเป็นอัน เอาเป็นแกะอะไรว่า
ข้างล่างกันน่ะ
บล็อกเอาบล็อกเหล็กหายไปไหน
เหล็กน่ะ บล็อกเหล็กแล้ว ไม่รู้มาทำเหล็ก
อันเดียวใช่ไหม
ใช่ ฉันจะไปทำซุปไก่สกัด เดี๋ยวฉันจะไปทำ นม เอานมวัวก่อน part นี้เรามาทำเลยเนี่ย
ไม่สร้างบ้านเพิ่มเติมมั้ง
ใช่เพิ่มเติมชั้น 2 นาที
กี่นาทีละ พอแล้วมั้ง
ดังนั้นก็ใครชอบกดไลค์ใครชอบมากๆกด sub สำหรับวันนี้ไปแล้วครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย